สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาแชร์เสื้อนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะใช้ไหมไม่เกิน50นะคะสีละนะคะไม่เกิน50กรัมคือ2ตัวนี้ไม่เกิน100กรัมนะคะใช้เป็น summer นะสีชมพูเบอร์16ประกบกัน2เส้นแล้วอีกอันนึงเนี่ยแม่ค้าไม่มีสีนะคะก็เลยใช้เป็นไหมเส้นใหญ่นะคะ ก็ เส้นมันไม่เท่ากันนะคะดังนั้นจะใช้เข็มเนี่ยเป็นแบบไหมใหญ่เป็นหลักนะคะก็คือเข็มทอง2หัวนะคะด้านที่เป็นเบอร์3นะคะ ทีนี้มาเริ่มนะคะทุกคนก็ เริ่มถัก โดยการม้วนโซ่ม้วนห่วงแล้วก็ โซ่3นะคะแล้วก็ทำหลักนะคะพันควัก1หลักนะคะลงไปใน ห่วงเนี่ยนะคะ16ครั้งค่ะทุกคนนะคะถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ พันแล้วก็ควักนะคะพันแล้วก็ควักให้ได้ทั้งหมด16หลักนะคะ ห่วงนี้มันรูดได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรารูดตอนจบนะคะตอนนี้ก็ทำแบบรวมๆไปก่อนนะคะ ทุกคนวนมาจบแล้วนะคะ16หลักแล้วตรงนี้เลยนะคะตรงจุดเริ่มต้นควักเลยนะคะทุกคนควักออกมาเลยนะคะทีนี้ก็ รูดนะคะ รูดไอห่วงนะคะให้มันแน่นนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มนะคะเริ่มถักแถวที่1เลยนะคะ เรานับเป็นแถวที่1ไม่รวมวงกลมนี้นะคะทำโซ่2ครั้งค่ะทุกคนแล้วก็พันหัวเข็มนะคะควักลงไปในที่เดิมเป็น1หลักนะคะ หลักถัดไปนะคะพันควักลงหลักถัดไปเป็นหลักที่2หลักที่3หลักที่4นะคะ4หลักนะคะได้4หลักแล้วทีนี้เราก็จะทำเป็นหลักที่5นะคะ พอหลักที่5แล้วเนี่ยทุกคนทำโซ่นะคะต่อด้วยโซ่3ครั้งนะคะโซ่3ครั้งแล้วก็ลงที่เดิมค่ะทุกคน ลงที่เดิมเป็น1หลักนะคะ ทีนี้มันจะเกิดมุมนะคะตรงนั้นเราจะเรียกเป็นมุมนะคะทุกคน หลักที่2ค่ะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะมันก็จะมี4มุมนะคะ4แล้วนะทุกคน4หลักแล้วนะแม่ค้าจะไปไวนิดนึงเพราะว่ามันทำเหมือนเดิมนะคะ หลักที่5นะคะหลักที่5แล้วก็โซ่3ค่ะทุกคนแล้วทีเนี้ยเราก็จะพันแล้วก็ลงที่เดิมเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็เป็น1หลักนะคะทุกคนสังเกตว่าตรงมุมนะคะตรงจุดเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นจุดมุมนะคะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะทำหลักนะคะ5หลักนะคะ ซึ่งในแต่ละด้านนะคะก็จะเท่ากันนะคะในแต่ละด้านทั้ง4มุมนะคะก็จะมี5หลักเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ลงเป็นหลักที่2นะคะ หลักที่2นะคะ แล้วก็ ลงหลักที่3นะคะ หลักที่4ค่ะทุกคน ก็จะเป็น4ด้านนะคะ4มุมนะคะหลักที่5ค่ะ ทีนี้ ก็เหมือนเดิมนะคะมุมนะคะก็โซ่3คือถ้าทุกคนท่องว่ามันคือมุมอ่ะมันจะดีตรงที่ว่าเวลาเราทำผิดนะคะเราก็สามารถแบบจับจุดได้ว่าเราจะไปถอยตรงไหนแล้วก็เริ่มตรงไหนนะคะ เมื่อเราได้มุมนะคะด้าน4ด้าน4ด้านละ5หลักนะคะ4มุมนะคะแบบนี้มาจบกันแล้วนะทุกคนจบดอกนี้นะคะจบแถวนี้ก่อนนะคะมันจะลงที่เดิมนะคะ อย่างนี้นะ ลงหลักเดิมหลักแรกนะคะแล้วก็โซ่นะคะ โซ่3ครั้งโซ่2ครั้งแล้วก็พันหัวเข็มค่ะทุกคนแล้วก็ควักลูดออกมาอย่างนี้เลยนะเพื่อให้มันมีช่องที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหมคะได้4มุมนะคะแต่ละมุมก็มี5หลักนะคะ4ด้านอันนี้จบแถวที่1ค่ะทุกคนนะคะ มาค่ะต่อแถวที่2ค่ะแถวที่2นะทุกคนก็โซ่ขึ้นมานะคะ2ครั้งค่ะทุกคน2ครั้งนะคะหลังจากนั้นนะก็ทำเหมือนเดิมค่ะลงไปในช่องนะคะลงไปในช่องเนี่ยอันนี้3ครั้งนะคะพันหัวเข็มควักลงไปในช่องเนี่ยตรงมุมเนี่ยนะคะลงไปในมุม3ครั้งนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนก็ พันหัวเข็มนะคะควักลงไปตามหลักตามแนวเลยนะคะ หลัก ที่เราทำไว้เมื่อกี้5หลักนะคะทุกคนควักลงไปนะคะ บนหลักแต่ละหลักเนี่ยนะมันก็จะได้5หลักเหมือนเดิมถูกไหมคะ อันนี้แทบไม่ต้องนับนะคะทุกคนสามารถพันหัวเข็มแล้วก็ลงไปในหลักเดิมได้เลยนะคะ5หลัก นะคะอันนี้คือทุกคนจำได้เนาะว่าเมื่อกี้เราทำไว้5นะคะ แล้วเราก็ควักตามหลักของเขาไปนะตามเดิมไปนะคะแล้วทีนี้เนี่ย มันจะมามีหลักเพิ่มก็ตอนที่เป็นมุมนี่แหละค่ะทุกคนเนี่ยพอเราได้อย่างนี้แล้วถูกไหมคะเราก็พันหัวเข็มแล้วลงมุมเนี่ย3ครั้งค่ะทุกคนพอลงมุมเนี่ย3ครั้งนะ มันจะทำให้ ด้านเนี้ยยาวขึ้นถูกไหมคะมันจะทำให้กว้างขึ้นนะคะแต่ละด้าน นะคะแล้วก็โซ่3ครั้งนะคะแล้วเราก็ลงที่เดิมค่ะทุกคน ลงมุมนะคะ ลงมุมพันหัวเข็มควักมุมนะคะ3ครั้งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เมื่อได้มุมครบแล้วนะทุกคน นะคะ3ครั้งแล้วนะแล้วทีนี้ พอลงมุมครบนะคะเราก็พันหัวเข็มแล้วก็ควักนะคะควักไปตามหลัก นะคะเนี่ยควักไปบนหลักนะคะ ก็จะควักไปเรื่อยๆนะคะตามที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำไว้5หลักนะคะแถวตะกี้นะคะ พอเราถักไปครบแนวที่เรา ทำไว้แล้วนะคะเราก็มาทำใส่ในมุมนะคะมุมนี้จะท่องง่ายๆเลยค่ะทุกคน ครั้งละ3นะคะแล้วก็โซ่3นะคะแล้วก็ครั้งละ3นะคะเนี่ยค่ะก็ลงโซ่ได้ครั้งละ3นะคะ3แล้วโซ่3ครั้งนะคะแล้วทีนี้พันหัวเข็มลงที่เดิมนะคะลงตรงมุมอีก3หลักนะคะ มาค่ะหลักสุดท้ายแถวด้านสุดท้ายนะคะเราถักมาเรื่อยๆนะจนมาถึงจุดมุมสุดท้ายนะคะก็ลงไป3หลักนะคะทุกคนลงไป3หลักนะคะ แล้วก็ ลง3หลักแล้วก็ปิดจบนะคะปิดจบด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็พัน ควักนะแล้วก็รูดเลยค่ะทุกคน รูดเลยทีเดียวนะคะแบบนี้นะจะได้อย่างแล้วนะคะจะได้อย่างนี้เลยนะคะก็คือสี่มุมสี่ด้านนะคะทุกคนแต่ละมุมนะคะก็จะมีช่องอยู่นะคะ ทีนี้นะคะทุกคนเช็คนะแต่ละด้านเนี่ยจะต้องได้หลักเพิ่มเป็นทั้งหมด11หลักนะคะเพราะของเดิมมี5เราเพิ่มอีกช่องละ3 2ฝั่งนะคะมันจะได้รวมทั้งหมดแถวเนี่ยเป็น11หลักนะคะแล้วเราก็จะถักเมื่อได้11หลักครบทุกด้านนะคะแถวลายต่อไปเนี่ยแนวอันต่อไปเนี่ยมันจะง่ายขึ้นนะคะจะได้ไม่พลาดนะเราจะนับตรงช่องนะตรงกลางนี้ไม่นับนับตรงแถวเนี้ยเป็นหลักแถวเป็นแถวที่1นะคะนับตรงมุมเป็นแถวที่1แถวที่2ทีนี้อันนี้ก็จะเป็นแถวที่3นะคะทุกคนแถวที่3นะคะเวลาเราลงมุมอย่างนี้นะเราก็ลง3เหมือนเดิมนะคะทุกคนแต่พอเราลง3แล้วเนี่ยเราก็ ควักหลักนะคะควักหลักไปตามแนวเดิมที่เรามีทั้งหมด11ใน11หลักถูกไหมคะเนี่ยเรามี11หลักแล้วเราเพิ่มมุมไปอีก2มุม2ข้างเนี่ย แถวนี้นะคะแถวที่3เนี่ยมันก็จะเป็น ได้ทั้งหมดนะคะเมื่อกี้ได้11ถูกไหมคะก็จะได้เป็น16ค่ะทุกคน แถวนี้จะได้เป็น16นะคะทั้ง4ด้านเลยต้องเท่ากันนะคะถ้าไม่แน่ใจให้ทุกคนนับนะคะถอยไปนับเพราะว่าถ้ามันผิดจุดหนึ่งแล้วอะผิดอันหนึ่งแล้วมันจะผิดไปทั้งดอกนะคะดังนั้นเช็คก่อนให้แน่ใจว่าเราได้ทั้งหมด11นะคะแถวเมื่อกี้นะคะแล้วแถวเนี้ยเราต้องได้16นะคะรวมนับทั้งหมดแล้วนะคะ เราต้องนับทั้งในมุมด้วยนะคะเวลาเรานับหลักเนี่ยนะคะ นับไปนะให้ได้16นะทุกคนให้ได้16ค่ะ ถ้าไม่ถึงหรือไม่ใช่เนี่ยคือผิดแล้วนะคะต้องไปหาจุดแก้ นะ เมื่อได้ มุมหนึ่งถูกนะมันก็จะถูกตามกันไปนะ นะคะ มุมก็ไม่ลืมที่จะลง3ครั้งนะคะไม่งั้นมันจะไม่ครบ16นะ นะคะด้านนี้ได้แล้วนะคะก็คือ16หลักนะคะ เนี่ยค่ะทีนี้นะคะเราก็มุมถัดไปก็เหมือนกันเลยนะคะด้านถัดไป อันนี้โซ่3แล้วก็ลงตรงมุมนะคะนับมุมได้3หลักนะคะ3หลักแล้วนะคะทุกคนทีนี้ก็นับหลักต่อไปเลยนะคะพันหัวเข็มแล้วก็นับหลักต่อไปเลยเป็น4หลักนะคะ เป็นนะคะ จนครบค่ะทุกคน จนนับให้ครบ16ทุกด้านนะคะอันนี้จนมาถึงจุดจบแล้วนะปิดแถวแล้วนะแม่ค้าตัดมานิดนึงสกิปมาให้ทุกคนดูว่า เราก็ทำเหมือนเดิมมาจนมุมสุดท้ายของเรานะคะ นะคะ มุมสุดท้ายก็ลงโซ่3เป็นการจบเสร็จแล้วก็โซ่2หลัก3หลักแล้วก็โซ่2แล้วก็พันแล้วก็ควักรูดทีเดียวออกมานะคะอันนี้คือแถวที่3ค่ะทุกคน แถวที่3จบแล้วนะคะ ทุกคนอย่าลืมเช็คนะให้ได้16หลักเท่ากันนะคะอันนี้ไม่นับ นะคะนับแค่1 2 3หลักนะคะ ทีนี้โซ่2ค่ะทุกคนลงไปในหลักนะคะหลัก3ครั้งนะคะ ทีนี้เนี่ย แถวที่4นี้นะคะแถวเมื่อกี้ได้16นะแถวนี้จะต้องได้21ค่ะทุกคน3แล้วนะนับไปเลย4หลักนะคะ4หลัก5หลัก นะคะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17นะคะ18นะคะ18แล้วลงไป19อันนี้ลงมุมนะคะ20นะคะมุมมันจะมี3ครั้ง21ครบนะคะนะทุกคนทุกด้านนะคะทุกด้านนะ ทุกด้านจะต้อง21หลักนะคะอย่าพลาดนะ3แถวที่4นะแถวที่4นะคะทำเหมือนเดิมนะคะ ให้แน่ใจว่าทุกด้านต้องเท่ากันนะไม่พลาด ถ้าพลาดแล้วก็ต้องถอยใหม่นะคะทุกคนไม่งั้นมันจะไม่เท่ากันนะคะ ก็ทำแถวต่อไปเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวแม่ค้าจะข้ามไปเลยนะเพราะมันจะเหมือนเดิมทุกคนไปถักนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันนะคะ มาค่ะทุกคนมาจบแล้วนะคะ ก็ ลงมุมสุดท้ายนะคะเหมือนเดิมนะ3หลักนะคะในมุมสุดท้ายนะ ทีนี้นะคะ โซ่2ครั้งทุกคนแล้วก็พันหัวเข็มนะคะแล้วก็ดึงรูดออกมานะคะเป็นการปิดจบแถวที่ แถวสุดท้ายแถวที่4นะคะ โอ้ยคืออะไรก่อนเนาะ รูดค่ะออกมาได้แล้ว แถวที่4สวยงามนะคะ ทีนี้นะเมื่อจบแถวที่4นะทุกคนไม่ต้องตัดไหมชมพูนะแต่ว่าให้หยิบไหมอีกสีอีกตัวหนึ่งที่เราต้องการแต่งสีอะถ้าใครไม่สลับสีก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะก็เอาอีกสีหนึ่งขึ้นมาซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเป็นไหมเส้นใหญ่ไหมคะไม่ค่อยอยากจะใช้นะแต่ว่าอยากได้สีนี้ไงมันไม่มีไหมเล็กก็เลยต้องมาใช้ไหมที่ขนาดไม่เท่ากันนะคะก็จะลำบากนิดนึงแต่ถ้าใครที่มีไหมชนิดเดียวกันสีเดียวกันแบบเดียวชนิดเดียวกันเนี่ย ก็สามารถจะง่ายกว่าอาจจะง่ายกว่านี้นะคะอันนี้นะคะก็ต่อเข้าไปเลยนะสีชมพูเราไม่ต้องตัดนะคะดึงเอาสีใหม่เนี่ยเข้าไปเลยนะคะเงื่อนเดี๋ยวเก็บทีหลังนะทุกคน นะ เนี่ย ไหมตัวนี้มันจะเป็นไหมเหมือนไหมพรมมาแม่คะไม่ค่อยปลื้มนะในส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวอีกแล้วทุกคน นะคะ เงื่อนนะคะเอาไปไว้ด้านหลังนะคะเดี๋ยวเก็บทีหลังนะคะทีนี้ต่อขึ้นมาเลยนะวิธีทำก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือจะโซ่2ครั้งแล้วก็ลงไป3หลักนะคะแต่อันเนี้ยขออนุญาตนิดนึงเพราะไหมมันเส้นใหญ่ทุกคนแม่ค้าขอใส่สัก2หลักก็พอนะคะ คือ อันนี้ทำความเข้าใจนะทุกคน นะเพราะว่าใส่ลงไปในนี้2หลักเพราะว่ามันมีโซ่มีหลักที่ขึ้นโซ่อยู่แล้วเดิมอะ หลักหนึ่งไงมันก็ดูหนาดูใหญ่ขึ้นมาเป็น3แล้วเห็นไหม เนี่ยมันดู3แล้วแม่ค้าก็นะนิดนึง นะคะทีนี้นะคะเมื่อได้3แล้วโซ่2นะทุกคน มีความเปลี่ยนแปลงค่ะโซ่2ครั้งนะคะพันหัวเข็มนะคะนับ2หลักนะคะข้ามนะข้าม2หลักไปลงหลักที่3นะคะ เนี่ยทุกคนทำพันควัก1หลัก พันควัก2หลักเอาติดกันเลยนะหลักถัดไปเนี่ยดูดิดูความไหมแตกเส้นมันใหญ่นะคะแล้วหัวเข็มมันไม่พอดีกันนะ นะคะ3ครั้งค่ะ นะคะพันควัก3หลัก3ครั้งติดกันเลยนะแล้วก็โซ่2ครั้งค่ะ โซ่2ครั้งนะคะแล้วก็ข้ามนะคะ ข้ามไป2นะทุกคนแล้วก็ลงนะคะลงหลักที่3นะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะก็คือ2หลัก3หลักขออีก1อ่ะ ติดกันเลยนะคะหลักที่3โอเค ทีนี้โซ่2ครั้งค่ะทุกคน นะคะทำเหมือนเดิมค่ะ คือความไหมมันเส้นใหญ่มันไม่พอดีทุกคนมันมีความไม่พอดีอันนี้ก็จะทรมานนิดนึงทุกคนก็รู้เอาเนาะทุกคนเป็นอันเข้าใจกันนะว่าแม่ค้าใช้ไหมเส้นที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะเพื่อเป็นตัวอย่างนะ นะคะ ทีนี้โซ่2ทำเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิม เป็นหลักสุดท้ายแล้วนะเป็นมุมดอกสุดท้ายเนี่ยดูดิ ทุกคน ทรมานมาก แตกตลอดนะคะแตกตลอดนะคะโอเคทุกคน ดูนะคะตามนี้นะมุมแล้วก็นับไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวลงมุมให้จบก่อนนะคะเอามุมอีกมุมหนึ่งให้จบก่อนโซ่2แล้วก็ลงมุมนะคะมุมก็คือ3หลักนะคะทุกคน มุมก็คือ3หลักนะ1 2และ3หลักนะคะ มุมก็คือ3หลักแล้วก็โซ่2ครั้ง3ครั้งนะคะโซ่3ครั้งทุกคน แล้วก็ลงที่เดิมค่ะ เป็นมุมนะคะ3หลัก ทำให้จบก่อน อีกหลักหนึ่งนะคะอันนี้นะก็ได้ออกมาแล้วนะคะ ด้านหนึ่งนะทุกคนดูนะคะ คือเราจะแยกมุมสมมติเราแยกมุมออกมาอย่างนี้นะ ถ้าแยกมุมออกไปเนี่ยมันก็จะเหลือ4หลักค่ะทุกคน4ดอก1 2 3 4อย่างนี้เลยนะให้ทุกคนนับนะคะถ้าพลาดนี่ไม่ได้นะเพราะความที่ว่า ถ้ามันเป็นมุมอะแต่ละด้านมันจะต้องเท่ากันทุกคน มันก็ดีอย่างทำให้เรามีสมาธิไง ก็คือมัวแต่นับอยู่กับอันนี้แหละนะคะซีรีส์ก็ไม่ต้องดูนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ3นะคะ3แล้วก็โซ่2นะคะไปเรื่อยๆนะทุกคนทำเหมือนเดิมทุกคนทำไปนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราทำได้1แถวจบชนกันแล้วนะ ทุกคนจ๋าจบแล้วจ้ามา ปิดแถวนะคะปิดแถวด้วย3หลัก นะคะพันควัก3หลักเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ นี่มันความที่เข็มกับไหมมันไม่เท่ากันทุกคนมันจะมีความ แตกอยู่ตลอดนะคะไหมแตกอยู่ตลอดจะถักยากค่ะทุกคนนะ อันนี้ความเส้นใหญ่แม่ค้าขอใช้ โซ่แค่อันเดียวนะทุกคนแต่ของทุกคนเนี่ยก็ใช้โซ่ปกติเหมือนเดิมนะคะตรงมุมอ่ะแม่ค้าขอลงโซ่แค่อันเดียวพอเพราะความที่มัน เห็นไหมมันไม่ได้ง่ายเลยค่ะมันไม่ได้ง่ายเลยเนี่ยดูเถอะ จริงๆแล้วมันต้องใช้เข็มหัวใหญ่กว่านี้นะทุกคนเพราะว่าไหมมันยังแตกอยู่แต่ แม่ค้าไม่สามารถใช้เข็มใหญ่กว่านี้ได้ไม่งั้นงานมันจะชิ้นใหญ่ไป คือไหมพรมมันเหมาะกับงาน knitting เนาะเอาจริงๆนะคะ ได้แล้วนะครบจบนะคะแถวที่1ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแถวที่2ต่อกันเลยนะคะ ซึ่งแถวที่2เนี่ยเราจะดึงเอาสีชมพูกลับมาทุกคน นะคะเราจะทิ้งสีโอโรสเนี่ยไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็ดึงสีชมพูขึ้นมาเกี่ยวแทนโอโรสนี่ดึงไว้ข้างหลังทุกคนนะคะตรงนี้ก็ดูอย่าให้มันรั้งนะคะทุกคน นะดึงเอาสีชมพูขึ้นมาเกี่ยวชมพูขึ้นมาก็โซ่เลยค่ะโซ่2ครั้งนะคะแล้วก็พันควักนะคะลงไปในมุมนะคะมุม3ครั้งนะคะ มุมไม่งงนะคะ3ครั้งทุกครั้งเลยทุกสีเลยทุกอันเลยนะทุกมุมเลย นะคะ3ครั้ง ทีนี้ สีชมพูเนี่ยเราจะ ทำการถักนะคะไม่โซ่เลยจะทำการถักพันควักลงไปในหลักนะคะ ลงพันควักลงไปในหลักนะคะ2ครั้งค่ะทุกคนเนี่ยมันจะมีแถวมีแนวให้เราอยู่2ครั้งนะคะแล้วนะคะลงไปในช่อง เนี่ย3นะทุกคน นะคะ ความช่องมันก็ง่ายอย่างหนึ่งนะทำให้เราแบบง่ายต่อการ จำนะคะ แล้วทีนี้ตรงมุมเนี่ยตรงดอกเนี่ยเราทำแค่2หลักนะคะมันจะ มีช่องมีหลักให้เราอยู่เป็นแนวให้เราอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ลง2นะคะลงใน2หลักนะคะแล้วในช่องก็ลง3สับสนไหมคะทุกคนไม่งงเนาะง่ายมากลงช่อง ในช่องลง3หลักค่ะ แล้วก็ ตรงที่เป็นหลักก็ลงแค่2นะคะ1นะ2นะคะอ่ะทุกคน ทำไปอย่างนี้เลยนะคะเหมือนเดิมนะในช่องลง3ตรงหลักลง2นะคะ ไปเรื่อยๆ นะดูมีสตินะสติ แต่ถ้าทำพวกนี้มันก็จะนับไปด้วยเนี่ยทำให้เราแบบสมาธิไม่ไปไหนนะคะทุกคน ส่วนตัวแม่ค้าไม่ค่อยได้นับอะค่ะ มือไปแต่ตาอยู่จอนะคะทุกคน ช่องละ3นะคะหลักก็2 นะคะ ตรงช่องนะคะช่องสุดท้ายแล้วก็ลง3ครั้งนะคะ โอเค3ครั้ง อีกครั้งหนึ่ง นะคะตรงหลักนะคะตรงหลักตรงมุมนี้ก็ลง2นะคะมันมี2หลักให้เราดูนะ โอเค คืออะไรก่อน เอาละทุกคนในมุมก็ลง3นะคะ ไม่สับสนเนาะมุมก็ลง3นะคะ แล้วก็ จบปิดโซ่3ครั้งนะคะ นะทุกคนทำไปนะทำไปเดี๋ยวเรามาดูตอนจบแถวนะคะเนี่ยให้ทำให้เหมือนกันทุกด้านนะคะแบบนี้เลยนะคะก็ ถ้าใครงงๆก็ถอยกลับไปดูใหม่ว่าเรานับกันยังไงนะคะก็คือ3 2 3 2เนาะทุกคนทำให้ครบทุกด้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาต่อจ้าทุกคนจ๋าจบแถวแล้วนะคะก็มาถึงตรงมุมแล้วนะคะ2หลักเมื่อกี้แล้วเข้าก็ถักในมุมนะคะ3หลักนะคะก็เป็นอันจบแถวนะ นะคะก็คือ โซ่2ครั้งโซ่1ครั้งทุกคนคืออะไรก่อนแล้วก็พันหัวเข็มแล้วก็รูดนะคะ จบแล้ว ทีนี้ พอจบสีชมพูแล้วแถวสุดท้ายนะคะสีชมพูตรงนี้ทุกคนเราตัดได้เลยนะเราตัดได้เลยแล้วทีนี้มาดูแถวสุดท้ายนะคะแถวสุดท้ายเราจะใช้เป็นสี อีกสีหนึ่งนะคะเป็นอีกสีหนึ่งมาจบนะคะแต่ถ้าใครไม่เปลี่ยนสีก็ไม่ยุ่งยากนะคะทุกคนก็ทำไปได้เลยยาวๆนะคะ ถ้าสีสุดท้ายเนี่ยเราก็ตัดชมพูไปแล้วแล้วก็เหลือสีโอรสนี้นะคะก็ ลงมุมเหมือนเดิมนะคะทุกคนโซ่2ลงมุม3ครั้งนะคะ อันนี้จะทำเหมือนกับแถวเมื่อกี้นะคะทำเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนมุม3นะคะแล้วก็โซ่ไป2นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็เว้นช่องแล้วก็ทำ นะคะทำหลักนะคะเหมือนกันค่ะซึ่งความแถวเนี้ยจะง่ายกว่าแถวเมื่อกี้ตรงที่ว่า มันจะมีแนวแถวเดิมให้เราดูเห็นไหมคะมันจะมีแนวของตัวเดิมให้เราดูอยู่แล้วว่า จะลงตรงหลักไหนนะคะมันจะตรงกันเลยค่ะทุกคน เนี่ยมันจะตรงกันทุกแถวนะคะจะเว้นช่องจะลงหลักนะคะตรงกันเลยทุกคนสังเกตง่ายๆนะไม่ต้องนับนะคะ แล้วก็ลงมุมนะคะมุมก็เหมือนเดิมค่ะ3หลักนะคะทุกคน ก็จะยึดเลยจะยึดเอามุมเป็นแนวเลยนะคะมันจะง่ายตรงนี้นะคะ พอได้3หลักเนี่ยทุกคน นะคะโซ่3เหมือนเดิมนะคะมาดูเนี่ยเห็นไหมคะมันจะตรงแนวกันเลยนะทุกคนแต่ละด้านก็เท่ากันให้หมดนะคะแต่ละด้านก็เหมือนกันอันนี้ไม่สับสนนะคะมุมก็ลงเหมือนเดิมนะคะเนี่ยทำให้ครบ4ด้านเลยค่ะทุกคนนะคะซึ่ง เนี่ยมาชนให้มันมาชนมุมเนี่ยเห็นไหมคะแม่ค้าทำวนทุกคนทำวนแล้วนะสกิปเพื่อความรวดเร็วเพราะว่าวิดีโอมันอัปโหลดเยอะไม่ได้มันอัปโหลดยาวไม่ได้นะคะเครื่องมันจะค้างก็ ทำเหมือนเดิมนะคะก็มุมเนี่ย ก็ลง3เหมือนเดิม แล้วก็ตัวแถวก็นะคะ3หลักโซ่2 3หลักโซ่2อย่างเงี้ยแล้วเอาไปลงตรงที่ให้มันชนกันนะคะ ทีนี้เมื่อมันชนกันตรงจบมุมแล้วนะคะทุกคน นะเราลูดปิดแถวแล้วอันนี้คือได้1ดอกนะคะเนี่ยจบ1ดอกอย่างนี้เลยอุ้ยลายน่ารักเนอะนะคะก็คือได้ลายอย่างนี้เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่มีขนาดนะคะต้องการเพิ่มเดี๋ยวบอกตรงนี้ทิกตรงนี้เลยก็คือนะคะเมื่อได้ครบอย่างนี้แล้วอันนี้ขนาดเนี่ยไม่เกิน32ทุกคนส่วนใครที่มีขนาดใหญ่กว่านี้และต้องการทำใหญ่ขึ้นให้ทุกคนเพิ่มนะคะเพิ่มแถวนะ เพิ่มแถวนะคะแต่ว่าความเพิ่มเนี่ยไม่คือถ้าอยากได้ลายที่มันสลับสีอย่างนี้ด้วยนะคะแล้วสมมติว่าอกเราแบบ36อย่างเงี้ยนะคะให้ไปเพิ่มแถวตรงช่วงสีชมพู นะคะเราไม่ต้องไปเพิ่มตรงจุดอื่นนะคือเพิ่มแถวสีชมพูเนี่ยอย่างที่แม่ค้าทำเนี่ยมัน4แถวถูกไหมคะให้ไปเพิ่มสีชมพูอาจจะ2แถว3แถวขึ้นไปตามความใหญ่ให้เอาไปทาบกับอกเราเลยนะคะเพิ่มสีชมพูแต่ว่าพอครบขึ้นพอเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้นเมื่อครบแล้วเราก็ทำ2แถวสุดท้ายนะให้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ นะคะ2แถวสุดท้ายเหมือนของแม่ค้าอย่างนี้เลยนะคะมันก็จะได้หยอดดอกที่ใหญ่ขึ้นส่วนใครที่ จะต้องการทำให้เล็กกว่านี้ซึ่ง อันเนี้ยไซส์ที่แม่ค้าทำมันใส่30ถึง32ได้เลยนะแต่ถ้าเล็กกว่านี้หมายถึงอาจจะเป็นของเด็กหรือของน้องๆอะไรเงี้ยนะคะอาจจะทำดอกเล็กลงนะคะเวลาทำดอกเล็กก็ทำตรงช่วงสีชมพูเหมือนกันนะคะก็คืออาจจะทำสีชมพูแค่สัก2แถวทุกคนทำตรงกลางแกนกลางแล้วทำ2แถวแล้วก็ต่อลายเลยอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะใครไม่เข้าใจแม่ค้ามีไลน์นะมีไลน์ทักเข้ามานะคะคือแม่ค้าจะทำกลุ่มทักเข้ามาถามความสนใจก่อนนะคะเราจะไม่สุ่มสี่สุ่มห้าเป็นอยู่ในกลุ่มนะก็คือถามความสนใจถามความต้องการนะคะ พูดคุยกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตกลงเข้ากลุ่มกันอะไรอย่างนี้เนาะก็ลองถามเข้ามาได้ ถ้าไม่สะดวกไลน์ก็ไปใน Instagram ก็ได้นะคะ DM มานะคะ DM มาเลยนะคะ ทุกคนเข้าใจเนาะไม่งงเนาะนะคะทำอย่างนี้4ชิ้นค่ะทุกคน อันนี้ชิ้นแรกทำเสร็จแล้วเดี๋ยวตัดนะคะ ทุกคนตัดนะ แล้วก็เดี๋ยวพอชิ้นที่2ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อกัน วิดีโอนี้แม่ค้าจะตัดแค่นี้นะ แล้วก็เดี๋ยว ทุกคนมาต่อกันที่วิดีโอที่2ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวแล้วเนอะ